ที่โรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิวจังหวัดเชียงใหม่สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมจัดประชุมสัมมนาเพิ่มศักยภาพ SME ไทยด้วยแผนการส่งเสริม SME ฉบับที่ ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และการเสวนารัฐคูณเอกชนร่วมการเสริมสร้างศักยภาพ SME ไทยโดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีระพงษ์มาลัยผู้อำนวยการสสวกล่าวถึงบทบาทภารกิจของสสวในการส่งเสริม SME ของประเทศและเปิดการประชุมสัมมนาเพิ่มศักยภาพ SME ไทยด้วยแผนการส่งเสริม SME ฉบับที่ ห้า ผ่านระบบซูมจากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมจากนั้นดรอภิรดีขาวเทียผู้ช่วยผู้อำนวยการสสวบรรยายพิเศษเรื่องการส่งเสริม SME ภายใต้การส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมฉบับที่ ห้า มีผู้ร่วมสัมมนาประกอบด้วยหน่วยงานภาครัฐองค์กรเอกชนผู้ประกอบการสถาบันการศึกษาเข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อย คนในการนี้ผู้เข้าฟังได้มีแสดงความคิดเห็นต่อแผนการส่งเสริม SME ฉบับที่ ห้า ที่มีความหลากหลายซึ่งการจัดสัมมนาในครั้งนี้เป็นการเผยแพร่แผนการส่งเสริม SME ฉบับที่ ห้า ไปสู่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้อย่างมีประสิทธิภาพและทางสสวรวบรวมข้อมูลปัญหาอุปสรรครวมถึงความต้องการการรับความช่วยเหลือของผู้ประกอบการ SME ให้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนนโยบายมาตรการส่งเสริม SME ให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไปสู่การปฏิบัติอย่างสำเร็จผลต่อไป